สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนเฝ้าไร่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนเฝ้าไร่ งวดวันที่ 7 มกรา 69 เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาวันจันทร์กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออกกัน 845 ล่าง 38 ก็เข้าตัวเน้นตัวเด่นอยู่เนาะพี่น้อง แต่มันเป็นตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าคือเก่า เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก เลขวิ่งนี่ก็มาบนล่างแม่นบ่ เพราะว่าเลขบนมันออก 45 เลขล่างออก 38 นี่เห็นบ่ เลขวิ่งมาบนล่าง จับคู่นี่ก็เข้าตัวกลับก็เข้าคือเก่าแล้วพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะ เป็นตัวเน้นพร้อม 8338 นี่ มัน 53 เนาะ คันซั่นก็เป็น 54 ก็คิด ยังสิเข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิเข้าบนล่างอยู่ เอา เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง หนาวบ่น้อ แถวบ้านคือหนาวคือเย็นแท้น้อ เย็นจ้อยๆ อยู่ บัดกลางเว็นบัดฮ้อน เดี๋ยวจักหน่อยสวยมานี่ก็ฮ้อนละบาดนี้ ตำลาว เซียน เปิดดังแท้ วิ่งบนล่าง เอาก็เขียน 7 ก่อน เอาคือเก่าล่ะพี่น้อง 7 กับ 5 คือเก่าน่ะ เพิ่นเขียน 5 ก่อน เจ้าของเขียน 7 ก่อน อันเดียวกันคือกัน อันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวกันคือเก่า แต่ว่าเพิ่นมาเขียนนั่น 5 ก่อน อันนี้เพิ่นเขียน 7 ก่อน เอาคือเก่า มันมีตัวเน้น 4 6 9 งวดที่แล้วมีสามตัว งวดนี้บัดบ่มีเลขสามตัวตัวนี้ คือให้บ่เสมอต้นเสมอปลาย 54 56 มันบ่เข้าก็เลยบ่ให้ บ่เลขสามตัว งวดที่แล้วบัดเลขสามตัวบัดมีสามคู่ โอ้ย มีสองคู่ เอาหาตัวนี้ งวดนี้บัดบ่มี 59 เด้อพี่น้องนะ 74 76 79 มีกันเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ 55 77 กันเบิ้ล ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้เพิ่นเน้นให้4คู่ งวดที่แล้วคือเน้น3คู่งวดนี้คือเน้น4เน้น56 59 76 79เอาเลข6คู่เน้น4คู่เหลือตัวรองอยู่2คู่ วันพุธที่7 มกราคม 69ตำลาว เซียนเฝ้าไร่ บนล่างวิ่ง7 กับ 5บ่มีตัวเน้นได้พี่น้องเด้อเพิ่นบ่เน้น อันนี้เลขติดเลขประกบเพิ่นนี่คือ4 6 9จับคู่กับ54 56 59 74 76 79กันเบิ้ล55 77มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้เน้นที่65 76แล้วก็59 79เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งของเก่างวดที่แล้วบัดเน้นให้3คู่ก็เข้าตัวเน้นเดี๋ยวงวดนี้บัดเน้น4คู่ งวดนี้บัดเน้นให้4คู่เนาะพี่น้องเนาะส่วนเลข3ตัวงวดนี้บ่มีมา งวดที่แล้วมีอยู่แต่บ่เข้างวดนี้เพิ่นบ่ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมนะบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่งวดที่แล้วมันเข้าตัวกลับนี่ เอา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ขอบคุณเซียนเฝ้าไร่หลายๆ เอา สวัสดีครับผม